Krishnadeava กัลยาณ ปีนี้สำหรับชาวปีขาล ปีขาลเป็นปีที่ ชาวปีขาลปีนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยเรื่องของวิบากกรรมเรื่องของการที่ทำอะไรก็ตามล่าช้ากับปัญหาหรืออุปสรรคทั้งหลาย ปีนี้เป็นปีที่พระแม่อุมาเทวีทรงได้ทรงบัลลังก์สิงโต นั่นเปรียบเสมือนว่าเราอยากจะได้อำนาจบารมีวาสนาหมั่นสร้างคุณงามความดีและก็ถวายแก่พระแม่อุมาเทวีในทุกๆวันศุกร์สำหรับชาวปี ขาลนี้ จะนำพาให้ชาวปีขาล มีโชคมีลาภ ที่จะ ได้รับโชคด้วยปาฏิหาริย์นั้น เมื่อถึงคราของเดือนกันยา ปีขาลจะมีอิทธิพลของพระแม่อุมา ทรงขี่บัลลังก์สิงโตนั้นนำพาให้ชาวปีขาลนั้น ได้ หลุดพ้นจากวิบากกรรมทั้งหลายที่ได้สร้างมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันก็ตาม ปีนี้เป็นปีที่ชาวปีขาลถึงแม้จะเหนื่อย แต่ถ้าหมั่นสร้างคุณงามความดีและศรัทธาต่อพระแม่อุมาทุรคาแล้ว อาจารย์บอกเลยว่า เดือนกันยาคุณจะเจอปาฏิหาริย์โดยที่คุณไม่ได้คาดคิด อยู่ดีคุณจะมีเงินทองไหลมาเทมาและมี เพื่อนพ้องทั้งหลายพร้อมที่จะมาสนับสนุนคุณ และมาอุปถัมภ์คุณ ฉะนั้นอย่าท้อ ชาวปีขาลปีนี้อาจารย์ขออวยพรให้ให้หมั่นท่องพระคาถา โอมนะมะ ดุรกาเชราวาลีนะมะ โอมนะมะดุรกาเชราวาลีนะมะโอมนะมะดุรกาเชราวาลีนะมะ
భుజగాంగదాయ హేమాంగదాయై భుజగాంగదాయ నమః శివాయై చ నమః శివాయ నమః శివాయై చ.